จะมาสอนการเชื่อมต่อโปรแกรม Gx Works3 นะครับ Simulation ร่วมกับโปรแกรม GT Designer 3 นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปเขียนโปรแกรมที่โปรแกรม Gx Works3 ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม Gx Works3 นะครับ จากนั้นไปที่ Project นะครับ คลิกที่ New เลือกซีรีส์เป็น FX5 CPU Type เป็น FX5U หรือใครใช้ PLC รุ่นอื่นก็เลือกเป็นรุ่นอื่นนะครับ Program Language ให้เลือกเป็นภาษา Ladder นะครับ กดโอเค จากนั้นเมื่อเรา New Project เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสร้างโปรแกรมด้วย Ladder Diagram นะครับ ผมจะสร้างสวิตช์นะครับ x0 นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เพื่อใช้ในการ Start นะครับ และก็สร้าง Output นะครับ y0 นะครับ เป็น Output และก็สร้างสวิตช์หน้าสัมผัสปกติปิด x1 นะครับ ใช้เป็นสวิตช์ stop โปรแกรมนี้จะใช้วิธีการ Self Holding ก็คือเอา Contact ช่วยของ y0 นะครับ มาออกกับ x0 นะครับ Output จะไม่ใช้ y ก็ได้นะครับ จะใช้เป็น internal relay หรือ relay ที่เป็น M ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น y0 นะครับ ไม่ใช่ x0 Self holding y0 จากนั้นกด F4 เพื่อทำการ convert พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรม GT Designer 3 ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ GT Designer 3 เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ เราก็คลิกที่ New ครับ โปรแกรมก็จะให้เราตั้งค่าอยู่ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนี้นะครับ กด Next ครับ ขั้นตอนแรกก็ System Setting นะครับ เราก็จะมาเลือกซีรีส์ว่าเราใช้หน้าจอทัชสกรีนเป็นหน้าจอของอะไรนะครับ ถ้าใครไม่มีให้เลือกเราก็เลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้ซีรีส์เป็นGOT 2000 GOT Type ก็เลือกขนาดของหน้าจอ ผมก็จะเอาหน้าจอนี้เลยนะครับ GT 27 V 640 x 8 480 นะครับ จากนั้นกด next เลยครับ กด next ครับ ทีนี้ controller setting นะครับ เราก็จะมาเซตในส่วนของอุปกรณ์ controller นะครับ ยี่ห้อเป็นยี่ห้อ Mitsubishi นะครับ ส่วนรุ่น controller ก็คือเราใช้ FX5U นะครับ เป็นรุ่น MUSEC IQF นะครับ กด next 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 ครับ ค่า IP address นะครับของจอทัชสกรีนก็คือ 192.168.3.18 อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กด next ครับ กด next ครับ เลือกรูปแบบของหน้าจอนะครับผมใช้หน้าจอพื้นฐานสีดำเลยนะครับ กด next ครับ กด finish กดโอเค พื้นที่ตรงหน้าสกรีนตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับการที่เราจะเขียนสวิตช์นะครับ เขียน input output นะครับ ในส่วนของสกรีนนะครับ ให้เรามาที่หน้าสกรีน หน้าตรงนี้คือหน้าสกรีนนะครับ อย่างตอนนี้ของเราก็คืออยู่ที่ base screen นะครับ ชื่อของหน้านี้ก็คือ1นะครับ ถ้าเราจะตั้งชื่อให้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปหรือคลิกขวา rename ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งชื่อเป็น A ก็ได้นะครับ แต่เลขหนึ่งนี้ลบไม่ได้นะครับ เลขหนึ่งนี้ลบไม่ได้ แต่เราสามารถเพิ่มชื่อได้ครับ กด enter เพื่อยอมรับการตั้งชื่อ จากนั้นเราก็จะนะครับไปเอาในส่วนของสวิตช์มาเขียนนะครับ เพื่อให้มัน sync กับโปรแกรม Gx Works3 นะครับ ก็มาที่ฝั่งขวามือนะครับ ให้มาที่สวิตช์นะครับ เลือกเป็น bridge switch จากนั้นเราก็นำสวิตช์นี้นะครับ มาเขียนที่หน้าจอนะครับเราก็จะได้สวิตช์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขนะครับ ในส่วนของ device นะครับ ก็คือมัน sync อยู่กับ input ของ PLC ที่เขียนใน ladder diagram เป็น device อะไร อย่างเช่น x0 x1 นะครับ device ตัวนี้ผมจะให้เป็น switch start ก็คือ x0 นะครับ action ก็คือลักษณะการทำงานของสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ momentary ก็คือกดติดปล่อยดับนะครับ ถ้าเป็น alternate ก็คือกดติดกดดับนะครับ เมื่อเราได้ค่า device แล้วนะครับ ต่อไปในส่วนของสไตล์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกสไตล์นะครับ ของสวิตช์นะครับ ตามที่เราต้องการได้ อย่างเช่นไปเลือกสี สมมติว่าผมให้เป็นสีเขียวนะครับ หรือเราจะไปเปลี่ยน shape ตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้สวิตช์เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมเป็นรูปวงกลม หรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกมันก็จะมีในส่วนของ key touch ตอน off อยู่นะครับสวิตช์เป็นยังไง ตอนที่มัน on นะครับสวิตช์เป็นยังไงนะครับ ผมก็จะเลือกตามนี้นะครับ กดโอเคแล้วเราไปที่ text นะครับ ในส่วนของ text ตรงนี้เราสามารถที่จะ ป้อนในส่วนของชื่อของสวิตช์ตัวนี้ลงไปที่ปุ่มของสวิตช์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะป้อนคำว่า start S T A R T นะครับชื่อก็จะปรากฏที่สวิตช์นะครับ สามารถเลือกในส่วนของฟอนต์ได้นะครับ ว่าเราต้องการฟอนต์อะไร ขนาดของฟอนต์ขนาดเท่าไหร่นะครับ มีการเลือกตัวหนา ตัวเอียงพวกนี้ทำได้นะครับ และก็ตำแหน่งของตัวอักษรว่าให้อยู่ตรงไหนของอุปกรณ์นะครับเราจะเซตเฉพาะในส่วนของ Basic Setting ตามนี้นะครับ กดโอเคเราก็จะได้สวิตช์ Start มาแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของสวิตช์ Stop นะครับ ถ้าเราไม่ไปเลือกนะครับ ตรงมุมขวาเป็น bridge switch มาใหม่ เราสามารถทำการ Copy อันเดิมได้นะครับ คลิกที่สวิตช์กด Ctrl C กด Ctrl V แล้วก็คลิกวาง จากนั้นผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปแก้สถานะนะครับ เลือกเป็น device x1 เป็น switch stop การกดเป็นแบบ momentary style นะครับ ผมมาเปลี่ยนสีนะครับ Key touch off ผมเป็นสีแดง Key touch on ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน shape เดิมนะครับ จากนั้นไปที่ text นะครับ เปลี่ยนจากคำว่า start เป็นคำว่า stop นะครับ ตัวอักษรขนาดเท่าเดิม กดโอเค เราก็จะได้สวิตช์ stop มาแล้วนะครับ ต่อไป output ที่เป็นหลอดไฟนะครับ ผมก็จะไปเลือกในส่วนของ output นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น bridge lamp นะครับ แล้วก็ลากมาวาง แล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปแก้ไข ในส่วนของ device นะครับ output เราคือ y0 แล้วก็พิมพ์ y0 นะครับ จากนั้นสีสามารถเปลี่ยนสีได้อย่างเช่นตอน off ให้เป็นสีเขียว ตอน on ก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน shape ได้เหมือนกันนะครับ ว่าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ Text ตัวนี้เราสามารถใส่ text ได้เหมือนสวิตช์นะครับ อาจจะใส่เป็น lamp 1 lamp 2แบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ กดโอเคเราก็จะได้ในส่วนของ Input ก็คือ Switch Start x0 Switch Stop x1 แล้วก็ Output y0 แล้วนะครับ จากนั้นการ Simulation ร่วมกันนะครับของ 2 โปรแกรมนี้นะครับ เราต้องไป Simulation ในส่วนของโปรแกรม Gx Works3 ก่อนนะครับ กลับไปที่โปรแกรม Gx Works3 นะครับ เมื่อเรา convert โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ start การ Simulation นะครับไปที่ Debug นะครับ Simulation แล้วก็ Start การ Simulation เมื่อเราทำการ Simulation ของโปรแกรม Gx Works3 เสร็จแล้วนะครับ ไม่มี Error เกิดขึ้นนะครับ ขึ้น PWR ขึ้น Prun นะครับ แล้วก็ กดพับเก็บลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่โปรแกรม GT Designer 3 นะครับ และเราก็ไปตั้งค่าในส่วนของ การ Simulation นะครับ ถ้าข้อมูลการ Simulation หรือหน้าต่างการซิมไม่ปรากฏนะครับ ให้เราไปที่ View ไปที่ Toolbar นะครับ แล้วก็ไปเลือก Simulator ออกมานะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ Simulator ในส่วนของการตั้งค่านะครับ เราก็จะมีการเซตกับการเริ่ม Simulation นะครับ ครั้งแรกเลยให้เรามาตั้งค่าก่อนนะครับ Simulator Set นะครับ เมื่อเรา กดเข้ามาที่ Simulator Set นะครับ ในส่วนของตรง Connection นะครับ ให้เราเลือกเป็น GX Simulator 3 นะครับ ถ้าใครเป็นตัวอื่นอยู่ให้เลือกเป็น GX Simulator 3 นะครับ จากนั้นกดโอเค จากนั้นเริ่ม Start การ Simulation ได้เลยนะครับ คลิกที่ Simulation Activate เราก็จะได้หน้าต่างของการ Simulation ขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นพับโปรแกรม GT Designer 3 ลงไปนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ ว่าโปรแกรม GX Works3 มันเชื่อมต่อกับ GT Designer 3 ได้ไหมนะครับ กด Switch Start นะครับ X0 ทำงานนะครับ Y0 ก็ on หลอดไฟก็ติดนะครับ เมื่อต้องการหยุดทำงานกด X0 กด X1 นะครับ Switch Stop จังหวะที่กด X1 ก็ ตัดการทำงานของ Output Y0 นะครับ พอปล่อยมือหน้าสัมผัสก็กลับคืนสภาพเดิม กด Start ใหม่ ไฟก็วิ่งจาก X0 ไปที่ Y0 และทำการ Self Holding ล็อกตัวเอง ปล่อยมือจาก X0 Y0 ก็ยังทำงานค้างอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ Simulation โปรแกรม GT Designer 3 ร่วมกับโปรแกรม Gx Works3 นะครับ ขอบคุณครับ